ค่ะวันนี้นะคะพบกับฝนน้อยร้อยล้านนะคะ กับรายการอสังหาพาเพลินมาชมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษนะคะ จะสวยแค่ไหนตามมาชมด้านในตัวบ้านกันเลยค่ะ ไปเลย ตอนนี้เราอยู่ด้านในตัวบ้านกันแล้วนะคะ ในส่วนของห้องโถงห้องรับแขกนะคะ นี่เลยห้องโถงฝากกว้างมากๆ ห้องนอนด้านหน้า ห้องนอนด้านหลัง ในส่วนนี้เราสามารถจัดแต่งเป็นห้องรับประทานอาหารได้ด้วยนะคะ มาดูห้องน้ำกันค่ะ ไปดูในส่วนด้านหลังบ้านกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมอ่าสำหรับทาวน์โฮมนะหลังเล็กๆสไตล์อังกฤษเนาะฮาร์ดโท
บรรยากาศดีติดถนนด้วยนะคะ
บรรยากาศเหมือนเอ่อลาสเวสกัสลาสเวกัสเอ่อ
ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ
ครับผม
ศูนย์หกห้า หกหกสอง หนึ่งสามหกห้า นะคะ หรือติดตามเราได้นะคะ
ครับ
ที่เพจอสังหาพาเพลินนะคะ หรือจะติดตามที่ เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ ฝนน้อยร้อยล้าน
โอ้ เอ็มน้อยร้อยล้านครับมีหลายช่องทางนะครับท่านผู้ชมตรงนี้
อยากจะนัดชมบ้านนะคะ หรือตรวจสอบความสามารถเบื้องต้นนะคะ ทักหาเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อบ๊ายบายไปแล้ว สวยงามมาก